เปิดไฟจังหวะนี้ไม่โดน โดนหัวหนึ่งเมตรลุกมาหนึ่งดอกปาดไปหนึ่งนัดเรียบร้อยแล้วเหมือนจะมีตัวตั้งกระดาษระเบิดนะครับด้านบนเอามาแล้ว เฮ้ยใครเนี่ย ไอวอไปครับจุกมา หัวตัวอีกทีไม่โดน โดนโดน บอกเลยว่าเจ็บมาก แตกสองสยองขวัญ แบบนี้กลับไปฟ้องแม่เลยครับเอาจริงตรงไหน เอ่ยบอกทีเฮ้ยกระโดดปาดหัว น่ากลัวจัดตัวนี้ ดูจากเหลี่ยมแล้ว หัวแตกกระบาลโยกแค่นั้นแหละเอาพี่ไม่ลงไง เฮ้ย แกก็แรงเกิน ดาวแค่นั้นแหละ อุ้ยจะเกิดจะเกิด เฮ้ย แกก็รอดได้ไงวะเอ้ามันตายแล้ว